ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง One พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทาง ตัวเลข ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 13 ธันวาคม 67 นะครับ ก็เป็นแนวทางที่คิดคำนวณมาให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ซึ่ง สถิติผลรางวัลของหวยลาวที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมา ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุด วันที่ 11/12/67 ออก 939318 นะครับ สำหรับเลข ที่ทางช่องของเราเข้าก็เข้าไปที่ 18 นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นนะครับ วันที่ 13/12 ก็รอผลนะครับว่าตัวเลขจะมา อีกหรือไม่นะครับ สำหรับทางช่อง One พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็มาดูผลคำนวณหวยลาวตามสูตรนะครับ ประจำงวดวันที่ 13/12/67 นะครับ เด่นอันดับ 1 วิ่งรูดก็ให้ไปที่หลัก 7 ใครชอบเบิ้ลก็ไปที่ 77 นะครับ เด่นอันดับ 2 วิ่งรูดให้หลัก 8 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 88 นะครับ เด่นอันดับ 3 วิ่งรูดให้หลัก 1 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 11 นะครับ ก็เป็นแนวทางที่นำมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ต่อไปก็มาดูตารางตัวเลขหวยลาวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็มาครบนะครับ เลข 4 ตัว ของ ลาวพัฒนานะครับ สำหรับการจับตัวเลขทางช่องของเราก็จะจับ สีน้ำเงินประกบกับสีส้มนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ สีส้มก็จับกันเองก็จะมา 93 นะครับ แต่ว่าทางช่องของเราไม่ได้จับนะครับ ส่วนสีน้ำเงิน ก็มาเหมือนกันนะครับ ก็มาทั้ง 8 และ 1 นะครับ ก็ได้จับตัวเลขเผื่อไว้ก็เข้าไปที่ 1881 นะครับ วันที่ 13 เลขเด่นสีน้ำเงินมี 781 เลขสีส้มมี 6549 นะครับ ท่านผู้ชมจะจับ สีเดียวกัน หรือว่า ทางช่องของเราก็จะจับสีประกบ นะครับ สีน้ำเงินผสมกับสีส้มนะครับ ส่วนมากก็จะทำประมาณนี้นะครับ แนวทาง ถ้าตัวเลขมานะครับ ก็จะได้คู่ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ สำหรับการบรรยายก็บรรยายตามตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับ ต่อไปก็มาดู หวยลาวชุด2ตัวนะครับ ก็มี 74 79 71 แล้วก็ 75 นะครับ สำหรับตัวเลขเน้นก็ไปที่ 74 แล้วก็ 71 นะครับ ก็เป็นตัวเลขเด่นอันดับ 1 ในหลัก 7 นะครับ ก็คัดมา 4 คู่นะครับ ต่อไปก็มาดูชุด ในหลัก 8 นะครับ ชุด 2 ตัวก็มี 84 85 86 แล้วก็ 87 นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขชุด 2 ตัวนะครับ เลขเด่นเน้นไปที่ 85 แล้วก็ 87 นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงแนวทางให้ทุกคนได้รับชมก่อนตัวเลขจะออกทุกครั้งนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ตามธรรมดา นะครับ สูตรคิดคำนวณต่างๆ ก็ย่อมมีหลุดมีเข้านะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ต่อไปก็เป็นหลักหนึ่งนะครับ คัดมา 3 ชุดนะครับ ก็มี 14 15 แล้วก็ 16 นะครับ เลขเน้นเลขเด่นก็เน้นไปที่ ตัวเลข 14 นะครับ ก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 2 ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 13/12/67 หรือว่า 13 ธันวาคม 67 นะครับ ต่อไปก็มาดูแนวทาง ตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ก็จับคู่ชุด 3 ตัวตามตารางตัวเลขนะครับ ก็มี 6 7 5 4 1 5 5 1 6 แล้วก็ 4 7 9 นะครับ ช่วงนี้ก็ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ แล้วก็บางครั้งก็มีหนาวแล้วก็ร้อนสลับ กันไปนะครับในช่วงนี้ ก็ ชุด 3 ตัวก็เน้นไปที่ 415 แล้วก็ 479 นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางตัวเลข ชุด 4 ตัวนะครับ ก็จะมี 4 ชุดนะครับ ก็จะมี 8 6 7 5 7 4 1 5 8516 แล้วก็ 8479 นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขชุด 4 ตัวลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 13 ธันวาคม 67 นะครับ สำหรับลาวพัฒนาก็จะออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็สามารถรับชมนะครับว่าตัวเลขจะมาตามผลคำนวณนี้หรือไม่นะครับ ทางช่องวันพารวยก็ลงแนวทางลาวพัฒนาเป็นหลักนะครับในช่องนี้ ส่วนตัวเลขสูตรก็ทำของไทยก็ทำไว้ที่ช่อง V พารวยนะครับ ตัว W E V แล้วก็พารวยนะครับ ภาษาไทย ก็ลงแนวทางสูตรรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับวันนี้ในการลงแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณเท่านั้นนะจ๊ะ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับการลงแนวทางตัวเลขก็พินิจพิจารณาเอานะครับว่าตัวเลขจะมาหรือไม่ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ